เฮ้ยเพื่อนเสร็จยังเนี่ยไอ้ควายมาเล่นกูไม่ช่วยกูเลยนะมึงกูบอกมึงกี่รอบแล้วว่ากูจบแค่อนุบาล3เฮ้ยวันนี้เหยื่อมาให้ตีถึงที่เลยว่ะ สวัสดีเราเองเจสัน
Find them, Jason. Make them pay for what they did to us.
คำเตือนเนื่องจากวิดีโอนี้มีจุดหมายในความบันเทิงเหตุการณ์ต่างๆอาจทำให้บุคคลบางส่วนไม่พอใจโปรดใช้จิตวิญญาณในการแยกแยะ ผมจะค่อยๆเดินไปนะ เราจะทำอย่าง ปราณีตทำแบบค่อยๆ อีกตัวหนึ่งแม่งเดินไปเยี่ยวอีกคนนึงแม่งซ่อมรถอยู่ใช่ไหมล่ะ คือเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าในหนังสยองขวัญเนี่ย คนอยู่คนเดียวแม่งต้องตายก่อนโดยเฉพาะคนที่แม่งซ่อมรถเว้ย ไม่ก็คนที่ไปเยี่ยว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ใจฆาตกรว่าจะฆ่าใครก่อน เรียบร้อยมึง เสร็จกู หิวแดกข้าวเฮาแดกตีน ผมลืมบอกไป เจสันเนี่ยนิสัยสันดานไม่จะอยู่ที่ชุดนะอันนี้ในซีรีส์ผมอะอันนี้เจสันทรงช่าง ผมต้องขอโทษในคำหยาบด้วยแต่เอาให้มันได้ feel ก่อน
That's my Jason.
เนี่ยแม่ชมแล้วเนี่ย
That's my special,
แม่ชมว่าอุ้ย
special boy.
ทำดีมากลูกเดี๋ยวผมไปฆ่าคนไอ้ชิบไม่เห็นชิบไม่เห็นชิบหายแล้ว โอ้ยขวามืด เริ่มตาใหม่เริ่มตาใหม่คัดมึงทำกูเริ่มตาใหม่ไม่ใช่ไอ้เชี่ยนี่หรอก แต่มึงเป็น ผู้สมรู้ร่วมคิด เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยจริงเจสันกูหายขังหมดแล้ว
They deserve to die, Jason.
ในหนังนี่แม่งขึมแม่งโหดมาก
Make them suffer.
มาในซีรีส์ผมนี่แม่งพูดมากจัด มาถึงคิวไอ้ดำแล้ว แม่งยืนเยี่ยวอยู่ใช่ไหมล่ะ โอ้ยเหลืองอ๋อยเลย <laughs> เยี่ยวเหลืองเลย โอ้โหเสียดายมันไม่เห็นนะ แต่เอาเหอะ เมื่อกี้มึงทำให้กูเริ่มตาใหม่วันนี้กูไม่ปล่อย หันมาพอดีเลย ไม่รูดซิป ตุยแบบไม่สงบ เยี่ยวไม่เสร็จลืมรูดซิปตายคาต้นไม้ที่ตัวเองยืนเยี่ยวอยู่
Yes,
ตายสงบไหม ล่ะ
kill for mother.
นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมคำหยาบบางส่วนผมก็ไว้เป็นความบันเทิงนะครับก็อย่าไปคิดมาก ก็
Make them remember me, Jason.
ถอดสมองดูนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้นะครับ
Make them remember.
บ๊ายบายเจอกัน part 2ครับถ้าคลิปนี้แม่งดังนะ